เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนศรีฤทัยซอย 68 นะคะ สาขา1นั่นเอง วันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะเพิ่งทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มาจอดตั้งโชว์วันนี้เลยจ๊ะจ๋าก็จะนำมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมเป็นคนแรกกันกับ Honda FC 1.8 EL คันนี้นะคะ รถคันนี้เป็นปี 2017 นะ เครื่องคันนี้เครื่อง 1.8 นะคะ ลูกค้า ไมล์วิ่งน้อยมากนะ สีแดงสวยสดใสแบบนี้แถมไมล์วิ่งน้อยมากนะ ไมล์วิ่งเพียง 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากนะ รถปี 2017 ไมล์วิ่ง 80,000 ถือว่าโอเคเลยสภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดงแต่ราคาถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ ที่เพชรยนต์เสนอขายเพียงราคา 710,000 บาทเท่านั้นนะคะ 710,000 บาทเท่านั้น ตกผ่อนเดือนละ 14,000 บาทนะคะ ในกรณีลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็ม ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะใครอยากเก็บเงินก้อนไว้นะคะ เก็บไว้เลยเศรษฐกิจแบบนี้มาออกรถกับเราไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูรายละเอียดรอบตัวรถกันนะ รถคันนี้เป็น 1.8 EL นะคะ หรือว่าตัวท็อปนั่นเองนะรหัสราคาป้ายแดงนะคะล้านกว่าเลยนะคะคันนี้นะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะให้ดูส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะมาพร้อมไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมไฟ daytime running มาให้เรียบร้อยแล้วดูสวยงามเลย สไตล์สปอร์ตอยู่แล้วนะคะ ขับสะดวกสบายมากๆและขับนิ่มมากนะสำหรับรถคันนี้ ส่วนกระจังหน้าก็เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีดำนะคะ กับตัวรถสีแดงทำให้ดูลงตัวและสวยงามมากๆ น่าดึงดูดที่สุดเลยนะคะ แล้วก็มาส่วนของ ไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าคันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว สภาพรถเดิมๆนะคะ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนนะ เหมือนว่าเจ้าของเดิมไปไม่ไหวนะคะเจ้าของเดิมไปไม่ไหวก็เลยปล่อยหลุดมาเนาะ มาดูในส่วนของไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวเขามีมาข้างซุ้มล้อนะคะ อันนี้ไฟเลี้ยวจะมีมา2ที่นะคะ ก็จะมีมาข้างซุ้มล้อแล้วก็มีอยู่ข้างกระจกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของล้อ ล้อจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ล้อแม็กอัลลอยแบบ two-tone สีดำตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ ได้พร้อมยางมิชลินเลยทีเดียว ได้ยางใหม่ๆแบบนี้ไปขับนานๆเลยนะมาดูส่วนใต้ซุ้มล้อลูกค้า ใต้ซุ้มล้อนะคะ ก็เดิมๆ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำแน่นอน รับประกันและการันตีได้เลย ลูกค้าสามารถเอาสำเนา ไปเช็คที่โชว์รูมนะคะ Honda ได้ทั่วประเทศเลยมาดูในส่วนของกระจกกันนะคะ กระจกมองข้างนะคะของเขาก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัดด้วยสีดำทำให้ดูสวยงามและแนวสปอร์ตที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของขอบกระจกนะคะ ขอบกระจกเขาจะออกแบบมาให้เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ ขอบประตูสีดำแบบนี้นะคะ ดูให้ลงตัวจนถึงนะคะ ประตูด้านที่2เลยนะ ส่วน ขอบประตูยางขอบประตูก็เดิมๆยังไม่มีรอยยุ่ยรอยย่นนะ รถคันนี้ ลูกค้า เจ้าของเดิม นะคะ รักษาทนุถนอมดีมากจอดในร่ม ดูแลเป็นอย่างดีไม่ทิ้งขว้างแน่นอนนะมาหาเรายิ่งใหม่นะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ แทบ 100% เลยลูกค้านะ ไม่มีรอยขีดรอยขวัญ ไม่มีรอยถลอกอะไรเลยลูกค้านะคะ รถคันนี้มาหาเราเราไม่ได้ไปทำอะไรเลย ก็แค่นะคะนำไปล้างภายนอกภายในแล้วก็มาตั้งโชว์ได้เลยนะ สภาพรถคันนี้ดีมากๆ ส่วนที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถ นะ ส่วนซุ้มล้อด้านหลังก็เช่นกัน อันนี้คือให้ดูสภาพล้อนะคะ คือใหม่มากนะคะ ลูกค้า ยางหนวดกุ้งยังอยู่เลยนะ ใครได้คันนี้ไปบอกว่าเลยว่าคุ้มจริงๆ แล้วก็มาดูส่วนในส่วนของนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED สัญลักษณ์พิเศษของเขาเลยของ Honda FC คือไฟท้ายเขาจะเป็นคล้ายๆตัว C นะคะ เพื่อบ่งบอกเป็นสัญลักษณ์ถึงว่านี่คือHonda FC นะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จ๋าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะคะ อันนี้แล้วก็มาดูส่วนของด้านหลังก็จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะ กล้องถอยหลังก็จะอยู่ด้านนี้ นะคะ กล้องมองส่วนทะเบียนนี้ลูกค้าก็จะได้ไปเลยนะคะ7ไก่ชิง7120กรุงเทพมหานคร ลูกค้าก็จะได้ไปเลยกับตัวรถนะคะ และส่วนกันชนด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงทำให้ดูลงตัวและสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีไฟทับทิมให้ด้วย อันนี้จะจ๋ารีวิวให้ลูกค้าดูความสวยงาม แล้วก็ให้ลูกค้าดูไปพร้อมๆ และก็ดูไปตามๆกันเลยว่า สภาพรถของเราที่เอามารีวิววันนี้ก็คือสภาพเดิมจริงๆนะ เป็นรถที่ไม่เคยผ่านการชน ลูกค้าไม่ต้องไปกังวลว่าจะได้รถไม่ดี ไม่ต้องกังวลว่าจะได้รถย้อมแมวขายนะ อันนี้การันตีให้ลูกค้ามั่นใจได้เลย 100% รถของเราพร้อมใช้งาน ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องซื้อไป ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อม เพราะฉะนั้นไม่มีแน่นอนเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูไปชมความใหม่ภายในกันเลยนะคะ ลูกค้า ว่าสภาพรถคันนี้เดิมๆน่าใช้งานขนาดไหนนะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากโทรมาสอบถามจ๊ะจ๋าก็โทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างเนาะ หรือจะสอบถามเรื่องการรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามเข้ามาได้เลย มาดูในส่วนของนะคะภายในลืมบอกไปนะคะ รถคันนี้มีปุ่มนะคะ Smart Entry แล้วนะ ก็คือกุญแจอยู่กับตัวเราไม่ต้องไป ปลดเราไม่ต้องปลดล็อกไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เดินมาปุ๊บเปิดประตูได้เลยนะคะมาดูในส่วนของแผงประตู แผงประตูก็ยังเป็นนะคะ สภาพเดิมๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ คือนะคะเป็นเน้นด้วยโทนสีดำเพราะว่ารถคันนี้จะออกแบบมาแนวสปอร์ตนะไม่ว่าจะเป็นปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ปุ่ม central lock ปุ่มล็อกกระจก ปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า แล้วก็ที่ปรับนะคะ ไฟฟ้าทั้งหมดเลยถัดมาด้านล่างก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่นะคะ แผงประตูนะ แล้วก็มาในส่วนของพวงมาลัยนะ อันนี้สำหรับพวงมาลัยก็จะเป็นสภาพพวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยใช้งานไม่มีรอยช้ำ ไม่มีรอยถลอกนะ เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านหุ้มด้วยหนังสีดำเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน นะสะดวกสบายสปอร์ตจริงๆรถคันนี้สวยงามน่าเล่นนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของคอนโซลภายใน คอนโซลภายในก็ให้ดูสภาพเดิมๆนะคะ เป็นโทนสีดำเลยทั้งหมดเลยนะคะ รถคันนี้จะเป็นแบบบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงขับผู้ชายขับ รับรองว่าตอบโจทย์แน่นอน 100% ส่วนคันนี้ก็จะมีหน้าจอเนมาให้ด้วยเลยนะ ขนาด 7 นิ้วเลยทีเดียว แล้วก็ระบบแอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาถึงคอนโซลเกียร์ตรงกลาง สังเกตคอนโซลเกียร์นะคะ ลูกค้านะ เดิมมาก เจ้าของเดิมใช้งานแบบไม่ช้ำเลย นะ เป็นแบบคอนโซลเดิมๆนะ มีปุ่ม Econ นะคะ ปุ่มประหยัดน้ำมัน แล้วก็ปุ่ม นะคะ back hold นะคะ อันนี้คือตอบโจทย์และทรงสปอร์ตจริงๆ ส่วนตรงกลางก็จะมีที่วางนะคะ แก้วน้ำให้ พร้อมที่พักแขน ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะ เบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเลย สภาพไม่ช้ำไม่ชำรุด เดิมๆ สวยพร้อมใช้ ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ใครที่อยากได้และกำลังมองหารถราคาถูก ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ แต่สภาพนางฟ้าสภาพไม่ต่างกัน นะ อันนี้ใครที่สนใจอยู่ ก็ให้รีบๆตัดสินใจนะคะ ในเมื่อเห็นคลิปนี้ของจ๊ะจ๋าก็ request เข้ามาเลย นะ หรืออยากมาทดลองขับก็ลูกค้าก็สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์เปิดทุกวันนะคะ มาดูในส่วนของสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลัง ให้ดูความหมายความเดิมนะ อันนี้ก็เช่นเหมือนกันก็คือแผงประตูเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะ เพิ่มลูกเล่นแพรวๆนิดนึง แล้วก็มาในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังนะคะ กว้างมากนั่ง3คนสะดวกสบายมากนะลูกค้า นะ ตรงกลางเบาะนะ มีที่พักแขนให้ด้วย มีที่วางแก้วน้ำ2แก้ว เบาะก็เดิมๆ เบาะหนังนุ่มมาก ดีไซน์สปอร์ตจริงๆ เต็มตัวเลยนะคะ เป็นรถที่ขายดีและเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ตั้งแต่เปลี่ยนโฉมมาเนาะสำหรับ Honda Civic นะคะ คันนี้จะเป็น F4 เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูนะส่วนของท้าย ฝากระโปรงหลังนะคะ ลูกค้าจ๊ะจ๋ากดหนึ่งที่ เรามาดูกันเลย มาดูช่องเก็บสัมภาระนะคะสำหรับ นะ ท้ายรถคันนี้ โอเค ในส่วนตัวของจ๊ะจ๋ามองว่ากว้างนะคะ ถือว่าความกว้างก็โอเค แต่ความลึกนะคะ ยังไม่ลึกเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควร นะ ได้แผ่นรองนะคะกันเปื้อนมาให้ด้วยนะคะ เป็นพลาสติกนะ อันนี้มากับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นที่นะ เก็บล้ออะไหล่ขออภัยค่ะ อาจจะเป็นเก็บล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็จะมีแม่แรงนะคะ แล้วก็เครื่องมือนะ มีเป็นโฟมพลาสติกนะ ใส่ไว้กันกระแทกกันหล่นกันขยับเขยื้อนนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆ แล้วก็ตรงฝากระโปรงเขาตรงนี้เขาจะมี ฉนวนกันความร้อนให้ด้วย คือดีมากนะ สตาร์ทไปเลยนะคะ ลูกค้า รถคันนี้สวยจริงๆนะ โอ้โห ดูสีนะคะ ลูกค้าถ้าไม่เชื่อนะคะ ถ้าเห็นรีวิวคลิปนี้แล้ว มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์รถคันนี้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เครื่อง 1.8 เกียร์ 5 สปีดนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เดิมยังไงนะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าสังเกตจากรอยน็อต ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับเขยื้อน รอยสีแต้มสี mark จากโรงงาน นะ อันนี้สีขาว อันนี้สี mark รอยแต้มมา อันนี้ QC โรงงานแต้มมานะคะ แล้วก็จะมีน็อต ตัวถัง รอยน็อตฝากระโปรงนะคะ อันนี้คือให้ดูเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าจะได้มั่นใจสัญลักษณ์มอก.จากโรงงาน บาร์โค้ดยังติดอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นฝากระโปรงเดิมแน่นอน 100% นะคะ ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แห้งๆจากโรงงาน นะ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆที่เดิมจากโรงงานเพราะว่านะคะ มีรอย QC แต้ม mark มานะคะ รอยเยิ้มแห้งมาก ไม่มีรอยเยิ้มจริงๆนะคะ สภาพเดิมทั้งคัน เพราะว่ารถของเราขายแค่รถเกรด A บวกบวกบวกเท่านั้นนะคะ สังเกตดูค่ะ ลูกค้าที่สนใจที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ รีบตัดสินใจเลยเพราะว่ารถของเรานะคะ มาไวไปไวมากนะคะ เพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีถึง 25 ท่าน เดี๋ยวถ้าลูกค้าดูคลิปนี้อย่าตัดสินใจนานนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ก็มาถึงในส่วนท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างคะ ลูกค้าคงชอบและถูกใจกันนะคะสำหรับสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของจ๊ะจ๋าไว้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในการรีวิวรถเข้ามาใหม่ๆทุกวันนะคะ หรือใครอยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์หรืออยากซื้อสดก็สามารถสอบถามทักทายกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ